ได้แสงทองหลักมาที่ต้นสายที่มีแสงทองหลักแจ้แสงทอง แม่ปิ่นเนี่ยแม่ปิ่นเพชรเนี่ยอันนี้คือสายผู้ใหญ่ใหม่อุดรเนี่ยต้นเรา คำข้างหลังอะนะอันนี้คือต้นเรา ก็ได้ที่ผู้ใหญ่ใหม่นี่ซื้อแล้วไม่ได้ซื้อแล้วก็ให้ผู้ใหญ่ใหม่ส่งรถมาให้ซื้อน่าจะประมาณ 5-6 แม่หรือ10แม่เนี่ย จำไม่ได้ละ ประมาณเกือบ10แม่แหละ แล้วก็ถ่าไอ้เต้ผู้ใหญ่ใหม่อุดรแล้ว ทีนี้ ไอ้เต้ก็บอกลูกพี่ พี่หนึ่งเหนือ แกจะขายไก่ยกบ้านเลยแต่ถ่ายเต้มันเก่งหรือเปล่าไม่รู้จักพี่หนึ่งหรอก ไอ้เต้ว่าดีพี่เป็นไก่เหลี่ยมๆ เป็นไก่เหลี่ยมๆเป็นไก่เหนือแต่ว่ากระดูกมันจะบางหน่อย เอามาใส่ไก่9 ล้านน่าจะดี ถามว่าแล้วเขาขายเท่าไหร่เขาบอกขายยกบ้าน400,000ก็ให้เต้โทรไปเลย ตอนนั้นเห็นพี่หนึ่งเขาโพสต์นะมั้งว่าเบื่ออยากจะเลิกเลี้ยงไก่เนี่ย ไอ้เต้ก็โทรไป ก็ตกลงกัน400,000แล้วก็โอนตังไปให้เขาแล้วก็ตีรถขึ้นเชียงใหม่อีก <laughs> หาแม่ไก่นะ ตีรถไปเชียงใหม่ ก็ตกลงกันก็โอนเงินให้พี่หนึ่งหมดเลย400,000ตอนนั้นมัน ธนาคารมันโอนได้ทีละ50,000นะถ้าต่างธนาคารนะถ้าใครใช้แอปตอนนั้นนะมันไม่ได้โอนได้เหมือนสมัยนี้นะต้องโอนนั่งโอนทีละ50,000อ่ะ8 ที
มันกินไม่ได้พี่
400,000นะ
ทำอย่างนั้น
แล้วก็
กินไม่ได้
นัดพี่หนึ่งว่า เดี๋ยวจะเอารถตู้ขึ้นมา มันก็ ที่พี่หนึ่งเนี่ยรถตู้คันหนึ่งมาใส่ไม่หมด <coughs> เพราะผมเอากลับมาหมดเลย ตั้งแต่ยันลูกกระเจี๊ยบอะยันไข่อะเอาง่ายๆเหมาหมดบ้านเลยของพี่หนึ่งอะ แล้วก็เอามาคัดการจ่ายลูก ก็ รถเที่ยวหนึ่งไม่หมด มันถึงมี พี่หนึ่งแม่หลักถูกไหมล่ะก็มีพี่หนึ่ง ดำคอสาพี่หนึ่งขาวหลัก พี่หนึ่งดำเล็กดำเล็กก็คือตัวสีดำแต่ตัวมันเล็ก พี่หนึ่งเขียวเล็กก็คือตัวมันสีเขียวสีมันสีเขียวแต่ตัวมันเล็กคือไก่พี่หนึ่งเนี่ยจะเป็นไก่ กระดูกบาง พี่หนึ่งแดงหลักก็คือไก่สีแดงพี่หนึ่งคอสาพี่หนึ่งดำคอสานี่ก็คือ แม่ของ ไอ้อะไรอะ ไอ้แล้ว แม่ไอ้อะไรวะที่ให้เสีย ที่ให้เสียต้นไปอะ ที่ตีร้านอะ แม่อะไรวะจำไม่ได้อยู่แล้ววะ แม่พันคำ นะพี่หนึ่งดำคอสานี่ก็แม่พันคำ ก็ได้พี่หนึ่งมา 30-40 แม่อะแม่ไก่ 40-50 แม่อะแต่ว่าพอคัดแล้วก็เหลือประมาณ10 แม่ ไม่ใช่ทับตอแดงไม่ใช่ทับตอแดงเป็นไก่ที่เกิดแม่ทับตอแดงน่าจะ แม่ทับตอแดงน่าจะเกิดที่ฟาร์มนะแต่สายเลือดน่าจะเป็นตัวเมียน่าจะเป็นสายของผู้ใหญ่ใหม่อุดร เป็นเหล่าแสงทองอะนะ อันนี้ก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะเดี๋ยวก่อนนะ พอซื้อพี่หนึ่งมา มันก็จะมีพี่หนึ่งชุดสอง พี่หนึ่งชุดสองนี่หมายความว่า รถตู้ชุดแรก มันขนมาไม่หมด ก็ต้องรถขนชุดที่สองชุดแรกเอาแม่ไก่กลับมาก่อนชุดที่สองก็มีไก่สาว เป็นพวกไก่สาวแล้วก็ลูกไก่ลูกกระเจี๊ยบใส่กล่องมานะ ก็คือพี่หนึ่งชุดสองพี่หนึ่งชุดสองเนี่ย พี่หนึ่งชุดสองนี่ก็จะเป็น แม่ของไอ้ปิ่นคีรี แม่มือปืนเป็นลูกสาวตัวไหน จำไม่ได้แม่มือปืนน่าจะเป็นลูกสาวแดงใบเล่ แดงใบเล่มาผสม ลูกสาวแสนรักอะไรนี่แหละจำไม่ได้เดี๋ยวเอาทีละเรื่องดิเอาให้เล่าก่อนอย่าเพิ่งถาม อย่าเพิ่งถามอย่าเพิ่งถามคัดดิเอาให้เล่าให้นี่ก่อนคัดด้วยวิธีไหนการคัดของผมคือคัดจากการจ่ายลูก นะ ผมทำไก่ชุดแรกผมไม่ได้ขายนะ ถ้าใครติดตามผมอะ ซื้อผมซื้อยากมากนะตอนนั้นนะ คือเอามาผมก็มาผสมกับพ่อไก่ ผสมแล้วก็